สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับย้อนคำทำนายหมอปลายปลายกระซิบพูดถึงนาย,ยกรัฐมนตรีคนที่30ชาวเน็ตถึงกับร้องโอ้โหแม่นจนหน้าขนลุกแชร์กันให้ว่อนหมอปลายทำนายดวงนาย,ยกรัฐมนตรีคนใหม่คนต่อไปของประเทศไทยบอกชัด เป็นคนใหม่เอี่ยมที่ประชาชนถูกใจมากทางด้านโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอของหมอปลายไพรกระซิบเมื่อครั้งที่ไปออกรายการแฉเมื่อ13ตุลาคม2564ได้ทำนายดวงการเมืองของประเทศไทยเอาไว้ว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือคนที่30นั้นจะมาจากประชาชนเลือกและจะถูกใจคนมากๆ ซึ่งในช่วงหนึ่งพิธีกรได้ถามเพื่อให้ระบุชัดๆว่านายกคนต่อไปจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่หมอป่ายก็ฟันชัดทันทีว่าคนใหม่เอี่ยมสดๆสิ่งๆน่ากินมากพร้อมแนะทิ้งท้ายด้วยว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคมทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนดวงการเมืองปี2566 เจาะตามดาวอักษรเหล่านี้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายกดวงการเมืองปี2566โหนการเมืองชื่อดังอย่างอาจารย์พินโยพงเจริญกล่าวในรายการไทยรัฐทอล์กหลังถูกสอบถามถึงดวงการเมืองปี2566นายกคนเก่าอยู่ครบวาระหรือไม่และหากมีใหม่ บุคลิกคนแบบไหนถึงจะได้มีสิทธินั่งก็อีนายกรัฐมนตรีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้พูดขึ้นมาเล,ยลอยแต่เป็นการอ้างอิงตามดาวซึ่งเป็นเรื่องที่ชำนาญและแม่นยำที่สุดของโหนนั่นเองคำถามแรกนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาจากการเลือกตั้งไหมอาจารย์ตอบว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงก็จะมีนายกคนใหม่มาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นคำถามถัดมารัฐบาลแห่งชาติ มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมอาจารย์ตอบว่ารัฐบาลแห่งชาติอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าว่าโดยการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่นั้นก็เป็นไปตามคันลองคำถามถัดมาแล้วนายกคนปัจจุบันจะอยู่ครบวาระครบสมัยหรือไม่อาจารย์ตอบว่าอยู่ไม่ครบปรอกพระพริหัสบอกตัวอักษรด้วยบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฟอฟาพอพานฟอฟัน พอสำเาหมอม้าคนพวกนี้นะ่ะที่มีอักษรพวกนี้ก็มักจะเด่นมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามคนในรัฐบาลชุดเก่าที่มีอักษรพวกนี้ก็มีโอกาสนะผ่าดวงเมืองปี2566เกมชิงอำนาจไม่หยุดลุ้นในลุ้นยู่ยจะมีนายกม้ามืดกอบกู้ชาติเป็นคนที่ใครก็คาดไม่ถึงนายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวช่อง8 ผ่าดวงเมืองในปี2566ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสองช่วงคือต้นปีถึงกลางปีและกลางปีถึงปลายปีโดยครึ่งปีแรกดวงเมืองจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาวคือดาวราหูและมฤตยูทับดวงเมืองและยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมืองซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่ในภาวะขัดแยง้งบ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจแก่งแย่งอำนาจเป็นศัตรูประเด็นการเลือกตั้งสรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี2566หรือไม่นายวันชัยระบุว่าอำนาจเก่ากำลังจะหมดไปไม่น่าจะเกินเดือนมกราคมน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจซึ่งอาจจะเป็นในทางยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งหรืออีกทางหนึ่งคือพักร่วมรัฐบาลอาจจะแสดงตนถอนตัวกลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนความเคลื่อนไหวสำคัญสคัญทั้งของพรรคภูมิใจไทยและเรื่องของบิก๊กสองพี่น้องแยกทางกันเดินคนละพักคหมอปลายไพรกระซิบทำนายดวงครึ่งปีหลัง2,566โดยท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิมีคำนี้ขึ้นมายเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี2,554ไม่ใช่สุมารตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่ขนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งเพราะฉะนั้นนะ่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งหน้าน้้ำที่มีประการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวังท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนประดิบและ ตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนน้ำเย็นตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยประทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายแต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีเสาเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมามากขึ้นและมีข่าวออกมาชัดเจนพิสุจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ที่ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้นะ่ะเขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะอ,อากาศร้อนพื้นที่แห้ง ที่กว้างที่โล่งเพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็นดวงเมืองปี2,566โหรวสุทำนายการเมืองอายุสัน้นเศรษฐกิจต้นดีปลายดิ่งแรงดวงเมืองปี2,566ด้านการเมืองเปลี่ยนขั้วแต่ไม่นานการเมืองยุคไล่บี้ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้ง ย่งชิงคะแนนเสียงการหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรงและมีคดีการโกงการเลือกตั้งรวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการทหารตำรวจอัยการผพิพากษาซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนักการเมืองและวงการยุติธรรมที่ตัดสินคดีความของนักการเมืองจะมีความเสื่อมและประชาชนพากันหมดศรัทธาไม่เชื่อถือ คนทำงานในวงการนี้มากกว่าหลังรัฐประหารปี49และปี57ซึ่งเหตุผลมาจากสถานภาพของรัฐบาลชุดเก่ายังไงก็อยู่ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอนเพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปแทบไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่านและมีแต่สสโอด,ดประชุมและย้ายพักกัน ส่วนช่วงเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนไม่เกินเดือนกรกฎาคมประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ซึ่งจะตามดวงเมืองผงไม่ได้นายกรัฐมนตรีคนเดิมที่อยู่มา8ปีจะไม่ได้กลับมารับตําแหน่งอีกความคืบหน้าติ๊กกินสีเจาะสามลายเซนลุงตู่ลุงป้อมเสีหนูใครได้เป็นนายกถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถ ในวงการบันเทิงแท้มีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกิ่นสีหรือชณานารงขันถีเท้าล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่นงานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง8เลืกขอชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวงพร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังการเลือกตั้ง66ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหมติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไรถ้าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับคำถาม,ถ,าม,ถ,ามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณแบบนี้ล่ะเป็นยังไงติ๊กตอบว่าเขาเกิด2ีกรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้นเส้นเป็นสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนคำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะติตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะเขาเกิดวันอาทิตย์ที่ย1ิเอ็ดมีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือพระเอกประยุทธ์จันโอชาเขาเขียนปอปายกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานเมื่อก่อนน่ะไม่ได้เซ็นแบบนี้ พิธีกรพูดว่าอ๋อรอลายเส้นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมติ๊กตอบว่าอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหญิงทนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตกกับสามขัดแยง้งเวลาจะพูดก็จะแบบไม่เคยเห็นหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไงคำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกครั้งไหมติ๊กตอบว่าน่าสนใจแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษร,รหัสหมายเลข13า พิธีกรถามว่ารหัสหมายเลข13 3ใครคะคุณลุงอิงเหรอติ๊กตอบว่าผมก็บอกไว้เฉยเฉยไม่ใช่ไม่ใช่คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคนแล้วคนนี้ล่ะลุงป้อมเป็นยังไงติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิด11บว,วันเสาร์เสาทางกาลโยคเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัยคำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหมติ๊กตอบว่ามี1ประยุทธ์วันอาทิตย์ที่11มีนาคม สองลุงป้อมสิเวดวันเสาร์อนุทินชานวิรกูล13กันยายนวันพุธพิธีกรถามว่าสามคนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะเราจะไปทํานายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมน่ะบอกว่าใครก็ดีใครมาก็ดีคําถามถัดมาพิธีกรถามว่าก็ดีหมดเลยในสามคนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกก็ดีหมดคำถามถัดมาพอดูอกแล้วล่ะ 1กับ3ก็คือเสียนูค่ะติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ